สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับนำแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดอีสานร้อยแปดพันเก้า มีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับ หากเจอในช่องทางอื่น ในเพจของ ขายหวยก็เป็นของปลอมครับ ครับ เมื่อวานนี้ ให้วิ่งรูดสามกับห้านะครับ มาแต่สามครับ ระวังหกครับหกกับสามมาครับ ให้ เบิ้ลสามสามครับก็มาเบิ้ลสามสาม วี ไอ พี นะครับ ตัวเจาะบ่เข้าครับ ให้แต่ตัวเจาะเบิ้ลครับสามสามครับมาเข้า ครับมื้อนี้เลขเด่นเลขวินครับแปดหนึ่งเก้าห้าศูนย์ครับ วิ่งรูดแปดกับหนึ่งครับ วิ่งรูดแปดกับหนึ่งถ้าตัวเดียวเป็นแปดครับ ตัวเดียวเป็นแปด ถ้าเบิ้ลเป็นแปดแปดครับ ถ้าเบิ้ลเป็นแปดแปด สองตัวเจาะครับ แนวทางสองตัวเจาะกัน หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้า แปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดห้าแปดเก้าครับ ครับ สามตัวครับแนวทางสามตัวครับ ชุดสามตัว แปดหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าห้าเก้าห้าศูนย์ เก้าแปดศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่งครับ ตัวระวังครับระวังหกครับ หกสามหกห้าครับระวังหกครับหกสามหกห้า ถ้าวิ่งรูดสามตัวกับมีแปดมีหนึ่งมีหกครับ เก้ากระเด็นครับมือนี้พูดถึงเก้ากับมักคือกันครับหกกับเก้าตัวเดียวกันครับ ครับเป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณใส่เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามี เลขมัก ในใจตรงกันครับแอดก็จัดครับถ้าบ่มีก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งและบ่กดข้ามโฆษณาครับ เบิ่งโฆษณาให้กันสักนิดครับเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่ ให้มาเด้อครับ ครับ ถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆสวัสดีครับ